เอานะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมช่อง BieNoob Channel วันนี้ก่อน วันนี้เรามาเล่น Farm Life หยุดหยุดหยุดทุกคนหยุดก่อนเลยนะ ว่าจะมาดูคลิปจบง่ายๆ ไม่ไม่ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ช่วยไปคอมเมนต์คำถามหน่อยนะ ว่าจะถามอะไรมาบ้าง เพราะว่าผมจะทำ คิว แอนด์ เอ นะครับ ใครอยากถามอะไร ใครอยากรู้อะไรบนโลกนี้ ใครอยาก รู้อะไรเกี่ยวกับผมก็สามารถถามมาได้นะครับ แล้วงั้นก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ไปเรามาดูกัน วันนี้ เรามาเล่น map Farm Life ก็เป็นแนวชาวสวนไหมเขาเรียกว่าชาวสวนไหม ก็มีทำฟาร์ม มี เออตกปลาตัดต้นไม้ อันนี้คือผมลองมาเล่นเซิร์ฟแบบหน่อยๆนะ ลองมา test ดูหน่อยแล้วก็หนุกดีนะ เล่นเพลินดีนะสำหรับคนที่ชอบเล่นแนวทำฟาร์มนะครับ ก็ สนุกมากผมชอบเล่นอ่ะ <laughs> นี่นะครับ เอ่อกดตัว E นะครับ หรือว่าอันนี้ก็คือกดตัว E ก็มันเป็นกระเป๋าของเรานะ เวลาช่องเก็บของมันเต็มมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งเยอะมากๆ ส่วนตัว Q นะฮะนี่ก็คือฟาร์มนี่ผมจะมาอธิบายทีอย่างเลยนะ อันนี้ what seed ก็คือรวงข้าวนะฮะ อันนี้ก็คือแครอท มันเป็นเมล็ดแครอท อันนี้ก็เป็นหัวไชเท้า อันนี้ฟักทองนะฮะ อันนี้ข้าวโพด อันนี้ watermelon อันนี้คือแตงโมนะฮะ อันนี้คือสตรอเบอรี่ ก็อุ้ยเยอะว่ะ อันนี้ก็มีไอ potato ก็คือมันฝรั่งนะฮะ tomato ก็คือมะเขือเทศเนาะ grape ก็คือองุ่น pineapple คือสับปะรดนะฮะ chili ก็คือพริกนะครับ ไอ้นี่มันชื่อ ไอเธอ turnip เนี่ยมันรู้สึกแปลว่า หัวหัวไชเท้าไม่ใช่ไม่หัวไชเท้าผมจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้จริงๆนะ อันนี้ก็น่าจะเหมือนแตงกวาอ่าต่อมานะ อันนี้ก็คือพวกสัตว์มันจะเอาไว้สุ่ม ซึ่งผมไปลองเล่นมายังไม่ได้สุ่มเลยนะนี่ ก็ มีไข่แบบธรรมดา หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยดีกว่าสุ่มมันจะสุ่มนะฮะว่าจะได้สัตว์อะไรเอ่ย เงียบ เฮ้ย เฮ้ย ของ rare ว้าว ได้หมู rare pig เยี่ย ทำไมหมูหน้าตามันเป็นงี้วะ เอาหัวใจ นี่เจ้าหมู อ๋อ ต้องสร้างความสนิทกับมันด้วย ขี่ได้ และขี่ อ๋อ ต้องเป็นของ วี ไอ พี rename ก็ต้อง วี ไอ พี pick up pick up คือเก็บ อ๋อ เอาหมูผมหาย ทีม หมูหายอ่ะ เอ้า ใครขโมยหมูผมไปอ่ะ หมูหายอ่ะ เอ้า อ๋อ นี่ เวลาสัตว์เลี้ยงหายนะครับ ก็สามารถมากดตรงนี้ได้นะเดี๋ยวหนึ่งหนึ่ง นี่ ตรงนี้นะฮะ กดตัว Z มันก็จะมี droplet loving stomach คือความหิวนะ ส่วน drop droplet กับ loving อันนี้ยังไม่มั่นใจว่าอะไรนะ ชื่อนูดเดิลหมูตัวนี้ชื่อนูดเดิลสามารถขายได้แล้วก็เก็บได้นะ เจ้านูดเดิล เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อด้วยไหม อ๋อเปลี่ยนชื่อไม่ได้ลืมไป แล้วก็น่าจะมีประมาณนี้ของสัตว์น้อยเรา ถามว่าพี่เวลามันหิวต้องให้อาหารยังไง เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปลูกให้ดูดีกว่า คือการ นี่นะครับ ซื้อเมล็ดข้าวมา แล้วก็กดมันขึ้นมานะ มันจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ปลูกลงไปในพื้นนี่ อันนี้คือเมล็ดข้าวนะ นี่นะครับ ก็ปลูกไป อันนี้ก็คือการรดน้ำต้นไม้ ซึ่งจำเป็นมากๆนะครับ เพื่อให้ เอ่อพืชพันธุ์เราเจริญเติบโตนะ ก็คือต้องการรดน้ำต้นไม้ พอน้ำหมดปุ๊บ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ตอนแรกผมเล่นโคตรงงเลย ก็เราต้องวิ่งมาตรงนี้ มาตรงแม่น้ำนะฮะ กดคลิกนี่ กดคลิกตรงน้ำทีเดียวเลย มันก็จะเป็นการเก็บน้ำให้ทันทีนะครับ นี่ไงข้าวเริ่มโตแล้ว โอ้ย โตเร็วแท้ นี่แล้วก็ลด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  แล้วเราก็รอ อ่า พอมันโตปุ๊บ เก็บได้เลยนะ มันก็เก็บปุ๊บจะไปลงอย่างนี้ ซึ่งเป็นรวงที่มันมีติดดาวตรงเนี้ย คุณเห็นไหม มันจะเป็นเหมือนมีเดียมแรแล้วก็จะแรสุดก็คือสีทอง อันนี้ก็สามารถให้อาหารได้ในนี้นะฮะ นี่คือการเติมอาหารให้เจ้าหมูน้อย ส่วนของแรแนะนำไม่ต้องไปให้สัตว์นะครับ คือการขายได้เลยจะได้ตังค์เยอะกว่า นี่ของปกติก็เก็บไว้ให้หมูด้วยเนาะ นี่น้องนูดเดิล ให้เจ้านูดเดิลกิน แล้วก็อาชีพมีอีกก็คือ การ การนี่ตกปลานะ fishing man ใช่ไหม fishing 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 man ประมาณนั้นอะ นักตกปลา เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะตกบ่อเล็กๆนี่ผมตกให้ดู วิธีตกก็คือการคลิกครั้งเดียวนะครับ ต้องยืนนิ่งๆ เพราะถ้าเดินปุ๊บหลุด ต้องยืนนิ่งๆนะครับ แล้วก็กดคลิกครั้งเดียวพอ รอรอไป พอปลามันกินเบ็ดปุ๊บมันจะเก็บให้เองนะ รอแป๊บนึงนะ นี่นะครับ คือปลา crawfish ปลาดุก ใช่ไหมปลาดุก เออ ปลาดุก กับเรา ว่าตกบ่อเล็กแล้วรู้สึก เอ้ย น่าจะได้ปลาไม่ดี นี่เราก็สามารถมาตกบึงทะเลสาบได้นะ ถ้า ถ้าด้านข้างเราเป็นหมู่บ้านเรานะฮะ มีคนเล่นอยู่มันจะกลายเป็นน้ำรอบๆหมู่บ้านแทนนะครับ ไม่ใช่จะมาเป็นบึงอย่างนี้นี่ นี่ก็ได้ปลา มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะ ก่อนที่ผมจะมาเล่นมีน้องคนหนึ่งเขาตก ปลาฉลามได้ด้วย ก็สามารถเข้ามาในบ้านได้นี่คือบ้านนะเอาเอาทะลุทะลุตึ๊บ ซึ่งเป็นบ้านที่โล่งโจ้งผมยังไม่ได้ซื้อของบ้านนะนี่ของในบ้านอันนี้หมูก็เหมือนเดิมนะที่ผมบอกของในบ้านไอเทม ก็จะมีไฟร้อยยี่สิบ ตังตังพอไหมซื้อ ไฟเล็กโอเคแลสองสามพัน งั้น กลับมาดูตอนที่ผม มีตัง อ๋อนี่ไงของแต่งบ้านนี่นี่นี่เจอแล้วเมื่อกี้ดูของแรนะมันคือของเนี่ยเห็นปะ My h i c a l แรซึ่งมันเป็นของแรนี่คือเอาไว้แต่งบ้าน นะครับ เอาไว้แต่งบ้านได้นะ อันนี้ก็เวลาคนปลูกก็ขี้เกียจก็ซื้อได้ หมื่นสองพันห้าร้อย ซึ่งแพงมาก เดี๋ยวรอมาดูตอนผมตังถึงด้วยนะไปตัดไปตอนดูตอนนั้นเลย ไป ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง แปลกใจจริงๆ ทำไมปลาไม่กินเหยื่อ โอ้ผมก็ตกมานานมากได้มันแค่นี้เอง แต่ผมก็สงสัยนะ คุณดูนะมันเหมือนเป็นแค่คลองเล็กๆใช่ไหมว่ามันมีน้ำแต่ทำไมมันไม่มีปลาแล้วไม่มีปลาแล้วเราตกปลาตก ไอ ปูมาได้ยังไง What เนี่ยตกหอยมาได้ด้วย เออ ทั้งที่ในน้ำไม่มีอะไรเลย
Yeah, boy.
คืออะไร งั้นก็ต่อไปยาวๆจนกว่าผมจะได้ตังค์ครบเอานะครับตอนนี้ก็ตกจนพร้อมแล้วนะก็น่าจะได้มาประมาณนี้ก็น่าจะพอกับการสุ่มของหน่อยนะ น่าจะต้องพอแหละไม่พอก็ต้องพอ อืม นี่เราได้ปลามาทั้งหมดยี่สิบเจ็ดตัว ดูดิจะขายได้กำไรไหม ยับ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 กดยิกยิกจังหวะนี้ คู่นะกดยิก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 มาต่อขายต่อนี่ได้โอ้ยตัวละร้อยอุ้ยตัวละสามสิบห้า ไหนดูสิมีตังอยู่พันเก้าร้อย จะพอไหม อะไรหุยหุยได้องุ่นของแรไฮ ไฮควอลี่อะไรอุ้ย ว้าว นี่เราจริงๆแล้วอันนี้มันคือการสุ่มแทนนะฮะนี่คือสุ่มแปดร้อยเฮ้ยพวกนี้มันคือซื้อแบบไม่ต้องสุ่มเลยซึ่ง แย่มากเราต้องสุ่มนะครับพอดีงบเราน้อยนี่คือสุ่มของในบ้าน มาดูกันว่าจะได้ของแรไหม เกลือเรียบร้อย ไม่ไม่ไม่เราจะสุ่มให้หมดตูดไปเลยจังหวะนี้ทุ่มทุ่มหมดตัว <laughs> หาเรื่องหาเรื่องจนอีกแล้ว เนี่ยหมดตูดแล้ว ขอเตียงหน่อยขอเตียงหน่อยโอ้โหได้โต๊ะ ไม่ไรงั้นเราเข้าบ้านไปแต่งบ้านแป๊บหนึ่ง กด B นะครับเพื่อการแต่งบ้านได้โซฟาโง่ๆมาอันหนึ่ง กด R เพื่อหมุนนะ นี่ โอเค ได้โต๊ะ สวย โอ้นั่นไงมีเพื่อนเรามาเดินเล่นอยู่จริงๆด้วย เฮ้ยนั่นไงมีคนวิ่งเล่นทั้งสองคนแน่ ไปทักทายเขาหน่อยดีกว่าว่าคือใครนะ โอ้โอ้อุ้ยว่ายน้ำด้วย เฮ้คุณตรงนั้นน่ะหยุดหน่อยคนที่ตัดไม้อยู่อ่ะคุณน่ะ แอบต้นไม้เฉยเลยคุณรอผมก่อน คุณแงะ คุณ คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ใครครับใครครับเนี่ยใครครับ
ผมเป็นคนมาจากหมู่บ้านตรงนู้นไกลมากเลย
โอ้ข้ามฟากมาเลยเหรอฮะ
ใช่ครับข้ามข้ามแม่น้ำมาเลยอ่ะคุณมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
เออผมกะจะมาหาของฮะ
บ้านคุณอยู่ตรงไหนเหรอ
ยัง นู่น
แป <laughs> ลว่าไกลมากเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันผมหลงทางมา
อ้าว
เดินหลงมา
เย่
อ่า
นี่นะครับก็คือ
นี่ฮะ
ผู้ร่วมเล่นกับแบบนี้
เฮ้ยมีตื่นนะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน
คุณปลูกไอ้สับปะรดเหรอ จริงๆผมสามารถรดน้ำให้คุณได้ด้วยนะมารดน้ำให้เพื่อนกันได้ด้วยนี่
แล้วผมก็มีตรงนี้เป็นสัตว์เลี้ยง
เฮ้ย ทำไมคุณมีสัตว์เลี้ยงเยอะจังเลยอ่ะ
อ๋อก็อยู่มานานแล้ว ครับ
โอ้เพราะว่าผมเพิ่งมานะผมเพิ่งย้ายมาได้ ไม่กี่วันเองครับคุณ
อ่า
เออผม
ก็เคยเคยฟาร์มจนข้าวตรงเนี้ยเต็มมาฮะแต่ตอนนี้ดูว่ามันเหลือแค่นี้
อ๋อคุณผมเคยเจอซากอารยธรรมด้วยอ่ะมันเป็นมันเขียนว่าแจ็คอ่ะ
นะผมไม่เคยเห็นอ่ะ
คุณบ้าน
อันนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลย
ขออนุญาตเสียมารยาทเข้าบ้านหน่อยได้ไหมครับ
ยังไม่เคยตกแต่งเลยฮะ
อุ้ย ปั๊บผมมานั่งได้ไงนี่นั่งหน้าบ้าน
เฮ้ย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 แป๊บนึงคุณ
เอาฝนตก รู้สึกว่าฝนตกมันของแหลมไม่ใช่เหรอ
คุณ ฝน ไม่ไม่ฝนตกต้องรีบปลูกผัก
ใช่ น่ะคุณเห็นไหมตรงนู้นเลยอะที่มันเหมือนเป็นแท่งอะไรบางอย่างอะ
ไหนอะนั่นเหรอ อ่ะผมชอบว่ายน้ำ
อ๋อ เปล่าผมเพิ่งรู้ว่ามันวิ่งได้
อาจจะ
อ้าวเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามันวิ่งได้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเอ้ยเห็ด
นี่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  ผมไม่รู้ว่ามันใส่ยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงใส่ได้เลยคุณเห็นมันขึ้นปะ
ผมเห็นนะแต่มันแต่ผมไม่ขึ้นอ่ะเอาผมต้องใส่เอง
อ๋อคุณเรา
โอ้โหมีทั้งแปดสิบโอ้โหชิวแล้ว
ผมสี่ห้าสี่เจ็ดแปดเก้าเรามาลุ้นกันว่ามันจะคืออะไร หนึ่งสองสาม
ห้าสิบแล้ว
ตุ้มอ้าว มันให้
อ๋อความกินซีด
มันให้พัมกินมาต้องอีกหนึ่งร้อยไม้งานไม้ก็อย่าไปขายได้นะเนี่ยเก็บไว้แล้วก็มาปั๊มเอาได้นะนี่ นะครับใช่ไหม
ผมใส่ไปสามสิบแล้วฮะ
ผมใส่ไปอีกหนึ่งอ่ะโอ้โดนบูลลี่
<laughs> ตัดต่อไม่รอละ
มันคืออย่างนี้นี่เอง
เออมันซื้อเอาก็ได้นะ
อืม
แต่ไม่เป็นไรสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นก็น่าจะได้อยู่นะ
ส่วน อืมตัดไม้แล้วก็มาแลกของจากเทพเจ้าแจ็ค
มันแรกอย่างเอ้านั่นคือเทพเจ้าเหรอ
ใช่ครับ มันอาจจะไม่ใช่หรอกแต่ผมพูดโอเวอร์ไปงั้นแหละ
ถ้าเทียบแล้วก็อาจจะเหมาะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นที่ตัดไม้แล้วเอาไม้มาทำตรงนี้ก็ได้จะได้นะคุณ
ใช่ครับ
แบบไม่ไม่มีเงินซื้อพวกอันนี้ก็เอาไปไอ้แทน
ก็ว่าละทำไมผักไม่โตลืมรดน้ำ
คุณบูลลี่อ่ะ
ผมไม่ได้บุรีนะ
บูลลี่บูลลี่อย่าอย่าเอาสำ
บุรีนะบุรีนะ
คุณออกสำเนียงให้ถูกนะเถอะ
<laughs> ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่และไลฟ์ใหม่นะครับ ที่สำคัญใหม่ทุกวัน จันทร์ พุธ ศุกร์ อาทิตย์นะครับ แล้วก็สามารถไปติดตามช่องคุณเลสได้จากทางไหนบ้างครับ
YouTube RedHoodX ครับ
ครับ นี่คือบรรยากาศใครอยากเล่นเข้ามาเล่นได้นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างให้นะครับ บ๊ายบาย เย
ไป้